วิธีใช้รีโมท Follow me กดรีโมทค้าง 2 วินาที อุณหภูมิจากแอร์จะค่อยๆ ปรับตามองศาที่เราต้องการ ณ ตำแหน่งที่ผู้ใช้งานกดรีโมท ปุ่ม Fresh กดค้าง 2 วินาที แอร์จะดำเนินการฟอกอากาศในบริเวณที่ใช้งาน โดยจะมีไฟแสดงที่ปุ่ม Ionizer บนตัวเครื่องแอร์ Self Clean กดค้าง 2 วินาที แอร์จะดำเนินการเป่าลม เพื่อไล่ความชื้นในตัวเครื่อง เพื่อป้องกันกลิ่นเหม็นอับ และการยึดสะสมของฝุ่นละอองบนเครื่องแอร์ LED กดเพื่อปิดแสงไฟบนตัวเครื่อง เพื่อไม่ให้แสงไฟรบกวนสายตา เวลาพักผ่อนนอนหลับยามค่ำคืน Timer on ตั้งเวลาเปิดอัตโนมัติ Timer off ตั้งเวลาปิดอัตโนมัติ Shortcut กดปุ่มเพื่อจดจำการใช้งานครั้งล่าสุด และเมื่อกดเปิดใช้แอร์ครั้งใหม่ ระบบจะเรียกข้อมูลอุณหภูมิ และการใช้งานครั้งนั้นมาใช้ Direct ปรับองศาบานสวิงซึ่งสามารถปรับได้ถึง 12 ระดับ Sleep กดเพื่อให้เครื่องปรับอากาศเพิ่มอุณหภูมิเป็นระยะระยะ เพื่อสร้างบรรยากาศในการนอนหลับให้สบายขึ้น อีกทั้งทำให้เสียงเครื่องปรับอากาศภายในห้อง และการทำงานของเครื่องเงียบลง และช่วยประหยัดไฟ หลังจากปิดเครื่องแล้ว หากต้องการเปิดเครื่องเพื่อใช้งานใหม่ในทันที ควรทิ้งระยะเวลาไว้อย่างน้อย 3 นาที เพื่อยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์ ด้วยความพร้อมด้านคุณภาพที่ไม่ด้อยกว่าแบรนด์ชั้นนำ วันนี้ เครื่องปรับอากาศเฟดเดอร์ พร้อมเข้าสู่ทุกครัวเรือนไทยแล้ว แล้วท่านล่ะ พร้อมที่จะร่วมเดินทาง และเติบโตไปพร้อมกับเราหรือยัง Fedders The Quality Beyond Price คุณภาพที่เหนือกว่า คุ้มค่าเกินราคา